สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ไฟนะครับ วันนี้ผมจะ ไปไหนนะ ไป ซ้อมมวยกับเด็กๆนะครับ ที่คลองเตยนะครับ ก็ว่าจะแวะซื้อพวกอุปกรณ์มวยไปให้เด็กๆซ้อมกันนะครับผม ก็ขับผ่านก็เจอนี่พอดีเลยดีแคทลอนนะครับ พอดีผม ซื้อของเขาประจำอยู่แล้วนะแต่จะเข้าไปหาซื้ออุปกรณ์มวยของเด็กๆนะว่ามีอะไรบ้างว่าจะมีพวกวันนี้ต้องการอะไรพี่สนับแข้งกันนวม
อ่าอยากได้สนับแข้งนวมแล้วก็อุปกรณ์ออกกำลังกายนิดหน่อย
อ๋อเอาให้เด็กๆซ้อมกันนะครับผม
อ่าให้เด็กๆที่ชุมชนได้ออกกำลังกายนะครับ
โอเคโอเค ครับ เออมวยอยู่ไหนครับพี่เนี่ย
ด้านนี้เลยครับโซนมวยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
โซนมวยด้านนี้ครับด้านนี้เลย
มีพวกของเด็กๆบ้างไหมเนี่ยเห็นมีแต่ของ
ของเด็กๆมีในเว็บครับ แต่เราต้องสั่งครับพี่สองชั่วโมงได้ของเลย
อ๋อสั่งในไหนครับพี่
ในเว็บไซต์ครับ decathlon dot co dot th ครับ
เว็บไซต์ decathlon dot co dot th อ๋อนี้ก็พอดีสาขานี้ก็ไม่ใช่สาขาใหญ่แล้วมั้งแต่ว่าของสามารถสั่งได้ทุกชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ของไหนที่สาขาอื่นมีเราสามารถสั่งมาลงที่สาขาพระรามเก้าได้นะครับสองชั่วโมงก็ได้ของแล้วครับ
โอเคครับผม
สองชั่วโมงคือมารับได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่พื้นที่จำกัดนะครับเขาก็เลยเอาแค่เหมือนกับว่าแค่
ของที่ขายดี
แค่พอเห็นพอ
ใช่ครับ
นะครับผมส่วนอะไรที่เราอยากได้อย่างเงี้ยเราสั่งเขาได้นะครับสั่งผ่านเว็บได้
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือใครบ้านใกล้แถวนี้ก็สามารถสั่งแล้วก็รับได้ที่นี่
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ไหมโอเค อ่าผมอยากได้สนับแข้งของเด็กสี่คู่
อ่ะ
กับนวมสี่คู่ของเด็ก
สนับแข้งสี่คู่
นะครับผมแล้วก็พวก
นมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นวมประมาณเนี้ย
อ่า
อันนี้หน่อยอันนี้สี่
ประมาณเนี้ย
ได้
ออน
สนับแข้งเด็กนมเด็กให้เด็กๆว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วก็พวกเชือกกระโดดอะไรให้เด็กๆซ้อม
ครับ
ได้ครับ
กันนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกดสั่งกันหน้าร้านนะพี่ตรงนี้
ได้ได้ครับผมได้ได้
ได้ครับตรงนี้เลยครับ
ตามเลยครับ
ก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากสั่งนะครับ หน้าเว็บหน้าตาประมาณนี้ครับ decathlon dot co dot th นะครับ โดยพี่บิ๊กดูเป็นนวมมาใช่ไหมครับ
ใช่นมเด็กนมเด็ก
อ่าเดี๋ยวเราลองกดสั่งพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวสั่งให้ผมเลยก็ได้
ได้ครับ ได้ครับ ขอเมลหน่อยครับ
ไอเบอร์โทรเอาเมลใช่ไหม
เมลใช่ครับพี่
แล้วก็อันนี้ครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาดูวิธีการสั่งนะครับสั่งกันยังไงนะครับอันนี้สั่งกันเองได้ที่บ้านเลยนะครับผม
เรามารับของ
ได้ครับ นี่ครับ แล้วถ้าเราไม่รู้ต้องซื้ออะไรเรากดนะครับมีกีฬาทั้งหมด แล้วก็เลือกกีฬาได้เลย ซึ่งตัวนี้เราดูมวยถูกไหมครับ เราก็พิมพ์มวยไปก็ได้ตัวนี้
ใช่ครับ
เอฟ ดูเป็นนวมเด็กกับสนับแข้งเด็กใช่ไหมพี่วิทย์
ใช่ครับผม
ได้ครับ จัดการให้ ตัวนี้ไหมพี่ ตัวนี้ขายดี
ได้ได้ได้ครับเอามาสักสี่คู่เลย
ไซส์แปดกับไซส์สิบไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ อ่า ครับ เลือกขนาดเลือกออนได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ชัวร์การเลือกนะครับ กดตรงนี้ได้นะครับ มีวิธีการเลือกให้ด้วย หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ทักมาถามในเพจได้เลยครับ อ่าแปดสักสองคู่ สิบสักสองคู่ไหมพี่
ได้จัดไปครับเด็กหลายคนครับผม
จะได้ mix ได้ครับ mix ไปเลย
สนับแข้ง
สนับแข้งตัวนี้ไหมพี่
ได้ได้ของเด็กอ่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเอาไซส์ S กับไซส์ M ไป
ได้ครับได้ครับ
นี่ไป S สอง M สอง ไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้นะครับ จริงๆเราทำที่บ้านเองก่อนก็คือเราบางคนรีบไม่สะดวกมากดที่ร้านเนี่ยครับก็ได้
โอเคครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ขายดีใช้ง่ายตัวนี้
ครับผม อันนี้จะไปให้เด็กๆที่คลองเตยนะครับลานมวยภูเสือนะครับ เดี๋ยว จะไปส่งมอบให้เด็กๆอีกทีหนึ่งให้เขาตอบกันเนี่ยพี่มดเนี่ยเป็นคนดูแลที่นั่นอยู่นะครับผม
อ่ะเสร็จปุ๊บพอเราใส่ชื่อที่อยู่แล้วครับ มันจะมีให้ลูกค้านะครับ กดเข้ามาเลือกรับจากส่งถึงบ้านก็ได้ครับ รับสาขาใหญ่ก็ได้บางทีพี่วิทย์ไปบางใหญ่
ครับ
สั่งไว้ก่อนแวะรับที่บางใหญ่ก็ได้ครับนี่ครับ
อ่า
โอเคนี่ครับแล้วก็จะมีให้เลือกมารับที่ Click and Collect พระรามเก้าครับ
ครับผม อันนี้สะดวกมากเลยนะครับผม
ใช่ครับเขาจะเขียนแล้วสองชั่วโมงได้ของ แล้วก็จ่ายเงินได้เลย วันนี้กระเป๋าตังค์ใครดีครับ
ผมเองผมเองครับผม
ได้ครับนี่เสียวิทย์
จะจัดให้ครับ
ชีวิตจ่ายครับตอนนี้มีให้เลือกจ่ายครับบัตรก็ได้ครับสแกนจ่ายก็ได้ทูวอลเล็ตได้หมดเลยชีวิตจัดการเลยครับ
อ่าสแกนจ่ายครับผมสแกนตรงไหน โอเค เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เป็นเลขออเดอร์ส่งมาที่วิทย์นะครับสองชั่วโมงของจะมาที่ร้าน
ได้ครับได้ อีกสองชั่วโมงใช่ไหม
ของมา ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแถวนี้ก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาอีกทีนึงนะครับผม
ได้ครับผม
ได้ครับ
โอเค ไป
ครับ
โอเคครับก็ สองชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ไปหาอะไรกินมานะครับ เดี๋ยวมาเอาของที่สั่งเอาไว้นะ ที่ดีแคทลอนนะครับ เดี๋ยวจะได้หรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมา
เรามามารับของที่สั่งไว้ครับ อ่า ออเดอร์เดี๋ยวนะฮะ สามหนึ่งหนึ่งสองครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป
หน้าร้านกันเลยพี่
ส่งมอบให้เด็กๆที่ อ่าค่ายมวยครูเสือนะครับ ลองไปดูกันอีกทีครับ
โอเคครับผมก็ได้ฝากไว้แล้วเดี๋ยวก็จะมีประชาสัมพันธ์จากดีแคทลอนอีกทีนะครับผม ว่าไงนะครับผมมีอะไรบ้างนะ
อ่ามีสองเรื่องเลยครับวันนี้ ท่านใดนะครับ วันนี้มีเกมให้เล่นนะครับ ตัวนี้ Reflex Ball ครับที่คาดหัวเราซ้อมชกนะครับ ให้โพสต์คลิปนะครับซ้อมออกกำลังกายต่อยมวยนี่แหละ แล้วก็ติดแฮชแท็กครับดีแคลอนพระรามเก้าหรือว่าดีแคลอนรามาเก้าเดี๋ยวให้พี่วิทย์เขียนมาให้ในในโพสต์เนาะ
ได้ครับได้
ผู้ชนะนะครับห้าท่านนะครับ จะได้เป็นตัว Reflex Ball ตัวนี้คนละชิ้นไปเลยวันนี้ครับ
ได้ครับอ่าทำอะไรมาโพสต์คลิปซ้อมแล้วก็
โพสต์คลิปซ้อมมวยปกตินี่แหละครับเหมือนเราซ้อมกันปกติติดแฮชแท็ก
แล้วก็ แท็ก ติดแฮชแท็กดีแคทลอนนะครับ เดี๋ยวเขาไปดูเอง
ได้ครับแล้วก็
นะครับผม
วันที่สิบห้าธันวานะครับ เดือนหน้า จะมีงาน anniversary ครับ ครบรอบหนึ่งปีดีแคลอนพระรามเก้านะครับ ท่านใดมาสนใจนะครับ มาได้เลยครับ มีกิจกรรมแจกรางวัลมากมายครับ มีของกินเล่นเยอะแยะ มาเดินดูก่อนได้ครับ
ครับผมมามาแล้วผมไม่แน่ผมอาจจะมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับยินดีเลย
โอเคครับก็แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งฝากไว้นะครับผม สำหรับคนที่มาที่ดีแคทลอนสาขาพระรามเก้านะครับ บอกว่ามาจาก
เพจมิสเตอร์ไฟครับ
เพจมิสเตอร์ไฟนะครับ
แจกไปเลยครับไม่ต้องซื้ออะไรก็ตาม เดินเข้ามาหาเราบอกว่ามาจากเพจมิสเตอร์ไฟนะครับ รับไปเลยปากกาคนละด้ามนะครับ
ปากกาโคราชวันนี้เขาทำมา
เป็นสกินชื่อร้านเลยครับสั่งทำพิเศษเลยอันนี้
เขาทำมาดีมากครับผม
ใช่
เข้ามาบอกว่ามาจากเพจมิสเตอร์ไฟนะครับได้ฟรีครับขอได้เลยนะครับผม
ได้ครับ
คนละแท่งนะครับมีเยอะนะครับผม
ได้เพิ่มเติมครั้งหนึ่งนะครับดีคาร์ลอนพระรามเก้านะครับ เปิดเก้าโมงเช้านะครับ ปิดสามทุ่มทุกวันนี้วันหยุดนะครับ ร้านจะอยู่ติดกับฟอร์จูนนะครับ ลง เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้านะครับ เดินมาแป๊บเดียวถึงเลยครับ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนัดด้วยนะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่วิทย์
โอเคเดี๋ยวยังไงเอาของเนี่ยไปให้เด็กๆก่อน อ่าอันนี้ของดีคาร์ลอนนี่ผมอุดหนุนเข้ามาตลอดนะครับของดีทุกอย่างนะครับผมที่บ้านผมก็ใช้นะครับที่กลุ่มซ้อมก็ใช้อยู่นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอเคยังไงก็ขอบคุณนะอ่าแล้วก็ดีคาร์ลอนพระรามเก้าด้วยนะครับผม
โอเคครับ
ยังไงเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆของดีคาร์ลอนด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ไฟนะครับวันนี้มิสเตอร์ไฟก็มาที่อ่าลานมวยคูเสือใช่ไหม ที่คลองเตยนะครับผมเอาอุปกรณ์มาให้เด็กๆซ้อมกันนะพวกสนับแข้งแล้วก็นวมพวกนั้นพวกนี้นะครับผม อ่า ใครอยู่แถวคลองเตยนะครับจะมาซ้อมที่นี่ก็มาได้นะครับผมอยากจะสนับสนุนอุปกรณ์ให้น้องๆก็ อ่าซื้อขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มาซ้อมด้วยได้นะครับที่นี่ไม่คิดตังค์ใช่ไหมครู ซ้อมฟรีใช่ไหมที่นี่
ฟรีต้านยาเสพติด
ซ้อมฟรีนะครับผม
ต้านยาเสพติด
ครับผมอ่าเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นแถวๆนี้มาซ้อมได้เลยนะครับผมโอเคครับก็ฝากมาด้วยนะครับผม